สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวอาหารในวันเกิดของน้องโกกีนะครับผมว่าเขามีอาหารอะไรรับแขกนะครับผมไทยอีสานฝรั่งยังไงนะฮะ วันเกิดน้องสาว เมนูแรก อะไรอ่ะ ไก่ทอดหรออุ๊ย ไก่อีสานไหมนี่มีข้าวคั่วด้วย เนื้อทอด เนื้อทอดขออนุญาต เบมอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยค่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรนี่ชิมเนาะ
อ่ามักกะโรนีทอดกรอบ
ต้องชิมทุกเมนูนะ
ยิงยิง
คะ
เอา
อันนี้มุกหรือว่าจริงๆคะบอส
จริงจริง
แม่นแมนบ่ล่ะ เอาขอบขอบ
จริงจริง อ๋อ
อ๋อ มุกมันเป็นมุก
อืม
แซ่บไหม
อ่ะ อันนี้เนื้อแห้ง
บ่แม่นแห้งจ้า
ผมเป็นอันนี้อันนี้เพิ่มยังก่อน
พี่บอง
มันคือขนมมันนั่นไหม
แซ่บอยู่
หมูยอทอด
หมูยอบน อืม ชื่อของหวานไหม
นมเนื้อนี่เลิศเลิศ
นี่แหละก็น่าสิกิน
เอาเอา อีนี่คือเนื้อก่อน มันเยอะมากไปจนแบบว่าข้าวเหนียวตุ้ยดี เอาคืออยู่คือที่โรงแรมก็เป็นหมูทอดข้าวเหนียว
หมูสวรรค์นี่
เอาเหรอ
ไม่จำมัน
นี่แหละมันเสียบมองมันเสียบนะ
ไม่เสียบเลย
หามันได้ไปดอกปัญหาอย่างหามัน เบิร์ดระเบิดแบบเว้น มัน
ไม่อยากตำกัน สนุกเรียกให้ มันเอากระเสียนน้ำมาดิ
หอมแก้มบอสยังวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยใครนี่
สวัสดีค่ะ
เจนนี่โซฟีไง
ดื่มไหมนี่วันนี้
ไม่เอากินน้ำเปล่า
เอาเป็นการแต่งคุณเจนนี่เหรอ
บักบักเบะนักตีจะไม่หยัง
กูไม่ได้
โลภมากไร
มีคนชนไง
ไม่จ่าเมื่อกี้ไม่โดนเลยกูเห็นอยู่
มันก็จะเบาหลาย
เจ็บหน่อย
ก็หัวเจ็ดร้อย วันนี้ คุณลูกแก้วก็มา คุณลูกแก้วกับมาพี่น้อง อันนี้คุณ ครับ คุณอะไรนะ
ขนมเปี๊ยะเล้งครับผม
คุณเล้งเหรอ
เล้งครับ
ไม่เห็นหนูเลย
ไปไปเซ่ซิ
บินตรงจากไต้หวันเลยเหรอ
งาน ไม่เข้ามาผิดงาน
อาบน้ำหรือยังอาบน้ำหรือยังครับ
ไม่ได้อ่านไลน์
วิกกี้
ไม่ได้อ่านไลน์
งานงานเกษียณอายุอยู่ข้างล่าง เข้ามาเป็นงาน
ไม่ได้อ่านลายกลุ่มแล้วก็ใส่สีขาว ไม่ได้ใส่สีชมพู
สีขาวใส่มาอยู่
ใช่
แต่มันเหมือนนักศึกษาก็เลยได้ไปใส่สีชมพู
หน้าเทาอยู่
เข้ามาผิดงานนะคะ
เลิศ งานวันเกิดน้องโกกินะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะสำหรับปีนี้เนาะ ก็จะเป็นลายบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่ก็จะเป็น หน้าฟลอร์นะคะ
ไปลำเสียไปลำเสียน้อง โอ้ยแกเก่งข้างโคตรเว้ย
เอาไปฮ่องกงไปเกาหลีอะไรมา
ท่านเทนาน้องคือไงครับแท้ หากคนดูแล ไอสิอาสาเป็นคนคอยเทคแค่
เลยหนักเจ๊แน่เลยหนักเจ๊แน่
เสียงผ่านช่วยกันมา มาส่งเจ้าไว้สำเนียลา ลายฟ้า ให้เขา มา บ่เครียดบ่ขมบ่ต้องยา ว่าทางไอ้มีความสุขเลยลาย ยังที่อายเริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายทางที่ฝันเอาไว้ คงมองแก่นอายสิพาร
ที่คอควายบอกความหมายบาง กินแหนมชาวไทยไม่พอใจอยากสาวเมืองฟ้า คำพูดคำจาของข้าแท้ของข้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเก็บมาได้ หรือเปล่า น้องเกลียดคนเมาคนเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดน้ำครัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาเป็นรอ